เกิด7วันนะคะ ตอนนี้จะเป็นสำหรับคนวันจันทร์นะคะรอบนี้นะคะ เดี๋ยวใครเข้ามาแล้วนะคะก็ขอเชิญนะคะสำหรับ ชาววันจันทร์เนาะเนี่ยอาจารย์ก็นะคะด้วยไพ่ยิปซีนะคะรอบนี้ชาววันจันทร์ นะนี่ก็จะสับให้นะคะ จะกรีดไพ่ให้ FC นะ จะกรีดไพ่ให้นะคะเดี๋ยวใครเข้ามานะอาจารย์จะตัดเป็นเทคไปนะคะก็7วันก็7เทคนะคะแล้วก็เข้ามารันกันใหม่นะเพราะว่าอาจารย์ต้องเอาไปลง YouTube ด้วยนะคะแต่ใครอยากไปดูดวงฟรีนะเข้าไปดูใน YouTube นะคะ24ชั่วโมงนะคะไปดูเลยนะคะอันนี้สด สำหรับ คนเกิดวันจันทร์เลยใครเกิดวันจันทร์นะคะ ด้วยไพ่ยิปซีนะคะ เนี่ยค่ะสดๆเลยนะคะตอนนี้เราจะ ไพ่ยิปซีอย่างเดียวนะคะก็ขอเชิญนะคะเข้ามาวันจันทร์นะ อาจารย์จะตัดนะใครเกิดวันจันทร์เข้ามานะนี้ เนี่ยอาจารย์แจกขอบคุณนะคะกดไลค์กดแชร์อาจารย์แจกเดี๋ยวอาจารย์สับให้ วันจันทร์นะเดี๋ยว จะกีกันเอาสดๆเลยนะจะตัดไปแล้วก็เข้ามาดูกันใหม่นะคะเดี๋ยวอาจารย์ตัดไปแล้วก็เข้ามาดูกันใหม่นะเนี่ย นะไพ่ยิปซีนะคะวันจันทร์ใครเกิดวันจันทร์รายงานตัวด้วยอ่ะ เนี่ยวันนี้นะอาจารย์จะแจกเป็นองค์พญานาคราชนะวันนี้เป็นวันพระ15ค่ำนะ แค่ท่านนะ FC กดไลค์กดแชร์นะคะเนี่ยจะแจกแล้วก็ถ่ายรูปของเนี่ยที่อาจารย์ถือองค์พญานาคราชนะแล้วก็ capture ไว้ข้างใต้ คอมเมนต์นี้นะคะแค่กดไลค์กดจอหน้าเพจนี้นะคะ แล้วก็อาจารย์จะจับฉลากตอนจบท้ายรายการนะคะเนี่ยค่ะกดไลค์กดแชร์เลยนะคะสำหรับวันจันทร์นะประจำเดือนตุลาคมเนี่ยแค่อาจารย์ถามว่าคนวันจันทร์ วันที่พระพุทธเจ้านะคะทรงตรัสรู้ประสูติและปรินิพพานตรงกับวันใดนะคะให้ท่านคอมเมนต์ใต้ข้อความนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะจะได้รับฟรีนะแต่ว่าอาจารย์ถ้าใครตอบถูกเหมือนกัน10คนจะจับฉลากขึ้นมานะคะจะมีผู้โชคดีเพียง1ท่านนะคะที่จะได้รับ องค์นี้ท่านปลุกเสกแล้วนะคะโดยพระเกจิอาจารย์นะคะ ที่ทางภาคอีสานนะคะ ถ้าใครมีบุญวาสนาวันนี้วันพระนะให้บูชาไปนะคะแล้วตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะคะนำใบสีไปถวายท่านนะคะแล้วก็เป็นไข่ต้มนะ ขอเรื่องโชคลาภการเงินโภคทรัพย์วันนี้อาจารย์ให้เป็นของขวัญ FC ในเนื่องในวันพระนะคะที่ร่วมเข้ามาสนุกกิจกรรมนะคะน้องนาด้าบอกวันวิสาขบูชาคือให้เขียนด้วยนะคะว่าตรงกับวันเท่าไหร่ขึ้นกี่ค่ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยให้สนุกแล้วก็ถ่ายรูปอาจารย์พูดอย่างเงี้ยให้ FC เนี่ยถ่ายรูปอาจารย์คู่กับองค์พญานาคราชเนี่ยถ่ายเสร็จแหละแล้วก็เอารูปภาพที่ถ่ายไปไว้ใต้คอมเมนต์ที่เราพิมพ์แล้วก็กดไลค์กดแชร์ไปเลยที่อาจารย์ไลฟ์สดนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะจับรางวัลตอนท้ายรายการนะตอนจบ นะเดี๋ยวเรามาเปิดดวงสำหรับ คนที่เกิด7วันนะเดือนนี้วัน เดือนนี้อาจารย์จะเปิดดวงสำหรับวัน จันทร์ อาจารย์สับไพ่และชาววันจันทร์นี่อาจารย์จะใช้ Small Talk อีกเครื่องหนึ่งนะคะเข้ามาดูนะอีกเครื่องหนึ่งนะวันจันทร์ เนี่ยอาจารย์ใช้ True to Move True Vision นะนี่อาจารย์จะใช้ True นะคะ เนี่ยตัวอย่างของ คุณพี่ท่านเนี้ยเนี่ย ให้น้องเนี่ยถ่ายรูปอาจารย์เนี่ยนะคะใครอยากได้นะให้ถ่ายรูปแบบเนี้ย ถ่ายรูปอาจารย์อย่างเงี้ยแล้วก็มีถือองค์พญานาคราชนะคะแล้วก็เอามาไว้ใต้คอมเมนต์อย่างคุณพี่ท่านเนี้ยเลยเนี่ย นะเขาเอามาไว้ใต้คอมเมนต์น่ะตรงนี้แล้วก็กดไลค์กดแชร์อาจารย์นะคะเนี่ยเดี๋ยวเราจะจับรางวัลกันมีตอบมา2ท่านแล้วนะตอบมา2ท่านแล้ว เดี๋ยวมาดูกันเนาะ ว่าจะเกิดวันไหนนะคะสำหรับชาววันจันทร์นะด้วยไพ่ยิปซีวันนี้อาจารย์จะทำนายไพ่ยิปซีแต่ถ้าเกิดใคร มีคำถามอะไรสอดแทรกนะวันจันทร์น่ะถามมาได้เลย1คำถามจะตอบให้ไปเลยวันจันทร์ นะคะตอนนี้เราก็แพร่ภาพสดอยู่นะคะ อาจารย์จะแพร่ภาพสดอยู่ด้วยสำหรับดวงวันจันทร์นะ อาจารย์จะดูใน True Move ในนี้อาจารย์ใช้ True Move นะ รายเดือนใช้รายเดือน เนี่ย อาจารย์จะดูของอีกเครื่องหนึ่งเนี่ย นะคะไลฟ์สดเนี่ยอีกเครื่องของวันจันทร์ โอเคเดี๋ยวเรามา เริ่มกันเลยนะคะวันจันทร์นะอาจารย์จะเริ่มกันเลยก็กดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับ ขอฝากกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะใครที่เข้ามาดูนะคะก็ขอกำลังใจนะคะ ขอกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์กันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะชาววันจันทร์เป็นยังไงบ้างนะขอบคุณนะคะน้องดาด้านะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะชาววันจันทร์ นะคะเนี่ยมาแล้ว เป็นไพ่นะ อาจารย์จะหยิบให้ท่าน10ใบ สำหรับวันจันทร์เนี่ยจะได้10ใบนี้แต่อาจารย์ขอประชาสัมพันธ์หน่อยอาจารย์เปิดเป็นให้ FC นะบูชานี่อาจารย์ปลุกเสกแล้วนะคะเป็นลิปสติกนะคะเป็นเสริมดวงแล้วนะคะอาจารย์เสกแล้วนะคะให้พระแม่มาเสกให้แล้วนะคะก็ใครที่จะเอาไปใช้ลิปสติกนะคะทาแล้วก็ให้พูดอะไรมีแต่ความนะเมตตามหานิยมนะคะใครอยากจะขอบคุณนะคะกดไลค์กดแชร์ใครที่อยากจะเอาไปทานะคะเพื่อเสริมวาจานะคะให้มีเสน่ห์พูดอะไรคนรักคนหลงนะคะได้เงินได้ทรัพย์นะคะอันนี้ให้เปิดให้บูชา นะคะแท่งก็ ลิปตรงนี้นะคะวันนี้ฝนตกหน่อยสัญญาณจะหลุดนะคะอันนี้แท่งก็299นะคะไว้บูชารายได้ตรงนี้อาจารย์ก็จะเก็บไว้ทำการสร้างพระศรียาเมตไตรด้วยนะคะเนี่ยค่ะอันนี้เสกแล้วนะคะ299ลิปนะคะที่อาจารย์ให้บูชาแล้วก็จะมีแป้งนะทีนี้แป้งนี่ก็ปลุกเสกแล้วนะคะปลุกเสกเอาไปทาหน้าให้มีเสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะใครเห็นใครรักเจ้านายรักเจ้านายชอบนะคะในบูชา 299นะคะแป้งนี้นะคะเนี่ยเป็นที่อาจารย์เสกให้ FC นะคะเอาไปใช้เสริมนะเมตตามหานิยมนะคะอันนี้ก็เอาไปใช้กันนะคะแล้วก็ที่เปิดตัวอาจารย์ก็เปิดตัวผลิตภัณฑ์ความงามของอาจารย์เองด้วยนะคะแบรนด์สวยๆตัวนี้เป็นครีมมิราเคิลนะคะหน้าเด้งหน้าเด็กนะคะยกกระชับเป็นผลิตภัณฑ์ความงามแบรนด์สวยๆนะใครเข้าไปดูนะไปดูชมสินค้านะคะอาจารย์นำเข้าจากต่างประเทศ100แบรนด์เนมไปดูได้ที่ www สวยๆ .com ภาษาไทยนะคะหรือโทรมาที่เบอร์ 063-1650695 นะคะ 063-1650695 นะอาจารย์ก็มีอย่างลิปเนี่ยเราจะเสกแล้วนะ เนี่ยเราจะเสกแล้วเราก็เอาไปทานะคะเสริมนะเมตตามหานิยมนะคะ299นะคะในราคาปลุกเสกแล้วนะคะเนี่ยทาแล้วก็เฮงก็รวยนะพูดอะไรก็ใครได้เงินได้ทองได้ทรัพย์กันเลยนะคะพูดกับใครพูดกับไปทำธุรกิจจะพูดกับใครก็สำเร็จนะคะอันนี้เสกแล้วนะ299ทีนี้นะคะที่อาจารย์เปิดตัวเป็นผลิตภัณฑ์ความงามนะตัวนี้เป็นเซ็ตฝ้ากระจายของอาจารย์เองนะคะ1,000 กว่าบาทนะคะได้สบู่โกต้า2ก้อนตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์นำเข้านะเป็นไอเจเนลมาหอยทากนะคะจากเกาหลีก็ FC หมอนีน่านะคะอยากจะไปอุดหนุนนะคะสินค้าหรือว่าจะมาบูชาลิปสติกหรือว่าเป็นแป้งนะคะเสริมนะเมตตามหานิยมก็เข้าไปนะคะว่าอาจารย์จะไว้ในหน้าเฟซนะคะเดี๋ยวจะอัปเดตลงหน้าเฟซแล้วก็อยู่ที่หน้าเว็บไซต์สวยๆ .com ด้วยนะคะนะเดี๋ยวเรามาเปิดดวงนะ สำหรับชาววันจันทร์ นะ วันจันทร์ท่านได้ไพ่ The Fool อะนะ The Fool ท่านอาจจะเป็นคนที่เหมือนว่ารักอิสระอะไรอย่างเงี้ยนะวันจันทร์นะรักอิสระแล้วก็ นะมีความกระตือรือร้นนะคะในหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยสำหรับชาววันจันทร์นะแล้วก็ชาววันจันทร์เนี่ยนะคะคุณเป็นคนมีเสน่ห์ช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่ามีใครมาจีบมาชอบชาววันจันทร์อยู่ก็ได้นะคะ The Fool นะคะเนี่ยแล้วก็ The Chariot เนี่ย นะ เจ้าชายขี่ม้าขาวคือว่าวิศวกรบางคนในทำงานในเรื่องของพวกวิศวกรอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าจะถูกโฉลกด้วยสำหรับชาววันจันทร์นะคะพวกวิศวกรอาจจะมีการเดินทางทั้งต่างประเทศและในประเทศชาววันจันทร์ช่วงนี้เหนื่อยนะ การงานเหนื่อยเร่งรีบต้องทำอะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยหกไม้เท้าเนี่ยการงานท่านจะสำเร็จอะ บางคนที่มีผลงานนะคะก็ผลงานจะโดดเด่นนะคะเข้าตาเจ้านายด้วยสำหรับชาววันจันทร์นะการงานธุรกิจกิจการก็จะดีสำหรับชาววันจันทร์ด้วยนะคะ สามไม้เท้าเนี่ย นะธุรกิจของท่านอาจจะมีการขยับขยายต่อไปสำหรับชาววันจันทร์นะคะมีการขยับขยายมีการเปิดร้านค้าเพิ่มธุรกิจถือว่าเป็นจังหวะที่สำหรับชาววันจันทร์นะมีการขยับขยาย ธุรกิจร้านค้าเปิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ถือว่าดีนะราชาถือไม้เท้านะช่วงนี้การงานดีเพราะว่าวันจันทร์เนี่ยไปสมัครงานไปวิ่งเต้นไปเสนอไปสอบข้าราชการหรือบรรจุอะไรได้งานทำนะคะสำหรับชาววันจันทร์นะ เนี่ย7ไม้เท้าเนี่ยนะการงานประสบความสำเร็จชนะคู่แข่งนะคะใครที่ ไปวิ่งเต้นนะคะไปเสนอไปประกวดซองประมูลซองอะไรเงี้ยสำเร็จนะชาววันจันทร์สำเร็จเลยเดี๋ยวอาจารย์ปรับกล้องนิดนึง นะชาววันจันทร์น่ะไปวิ่งเต้นนะคะไปประกวดซองไปยื่นเสนอราคาอะไรเงี้ยสำเร็จแน่นอนนะคะสำหรับชาววันจันทร์นะคะเนี่ยไปสมัครสอบนะคะไปสมัครเรียนเกรดการคะแนนเรียนขึ้นดีขึ้นด้วยนะคะแต่งานจะเหนื่อยหนักเหนื่อยหน่อยก็ขอให้คุณมีความพยายามนะวันจันทร์ นะคะ2ดาบนะ ชาววันจันทร์เนี่ยมีเรื่องที่ต้องคิดต้องตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นด้วยสำหรับชาววันจันทร์นะคะอาจจะตัดสินใจคุณอาจจะต้องรอบคอบมากขึ้นในเรื่องของการงานวันจันทร์นะรอบคอบในเรื่องของการทำงานนะคะอาจจะมีการทำ ผิดพลาดเกิดขึ้นในเรื่องการงานก็ได้นะแต่ช่วงที่คุณอย่าใช้อารมณ์อย่าใจร้อนอย่าวู่วามนะคะแต่อาจจะตัดสินใจว่าจะเปลี่ยนงานย้ายงานออกงานอะไรเงี้ยสำหรับชาววันจันทร์ด้วยนะคะเพราะช่วงนี้เหมือนความรักก็เริ่มมาระวังการมีปากเสียงนะคะทะเลาะกับคนรักนิดนึงนะคะสำหรับชาววันจันทร์นะ กงล้อแห่งโชคลาภนะเกิดขึ้นนะคะชาววันจันทร์ดวงดีนะประจำเดือนตุลานะคุณจะมีโชคมีลาภนะทิศทางประสบความสำเร็จในการงานเนี่ยนะคะกงล้อแห่งโชคลาภมาถึงแล้วใครเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภประจำเดือนตุลาคมท่านจะมีโชคมีลาภมีทรัพย์ด้วยนะการค้าขายธุรกิจคล่องตัวขยับขยายนะคะขายดีนะเปิดร้านค้าได้เลยใครจะลงทุนได้เลยประจำเดือนตุลาคมนี้นะโชคลาภมาแล้ว7เหรียญนะบางคนเนี่ยมีโอกาสนะคะได้ขึ้นเงินเดือนด้วยเงินเดือนขึ้นแล้วก็ขยับขยายสายงานด้วยนะคะ The Magician นะบางคนเนี่ย นะคะไปอาจจะมีการช่วงนี้ท่านอาจจะเครียดๆชาววันจันทร์นะไปดูดวงไปหาหมอไปดูคนทรงหรือว่าไปปรึกษานักจิตวิทยาก็ได้ หรือชาววันจันทร์บางท่านนะ ก็อาจจะไปบำบัดจิตนะคะคล้ายๆว่าไป รักษาอาการทางจิตเกิดขึ้นนะแต่จะมีเชียนเกิดขึ้นดีนะบางคนที่ทำงานเกี่ยวกับความสามารถเฉพาะทางอ่ะหารายได้พิเศษจากความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยมีพรสวรรค์ถ้าเกิดว่าคุณวันจันทร์เนี่ยมีความพรสวรรค์มีความสามารถในเรื่องอะไรเช่นคุณมีความสามารถในเรื่องของคุณเป็นครูคุณก็ไปรับสอนเรียนพิเศษหรือว่าคุณมีความสามารถในเรื่องของ The Magician หมายถึงความสามารถความชำนาญเฉพาะทางของคุณคุณมีความสามารถในการ ร้องเพลงเก่งคุณก็ไปสอนร้องเพลงก็มีรายได้เกิดขึ้นอันนี้คือคุณจะต้องใช้พรสวรรค์จากสิ่งที่คุณมีเพื่อให้ก่อเกิดรายได้นะคะอันนี้อาจารย์แนะนำสำหรับชาววันจันทร์มันน่าจะดีนะ The Magician การค้าขายดีได้ไพ่ The Magician นะการงานก็มีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริมด้วยนะคะก็ประมาณนี้สำหรับชาววันจันทร์นะคะประจำเดือน ตุลาคมนะคะถ้าเกิดว่าใครมีคอมเมนต์อะไรนะคะแต่ว่าชาววันจันทร์น่ะท่านได้ไพ่เดอะมีท่านมีโอกาสเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศแดนไกลด้วยนะคะอาจจะมีการเจอเพื่อนเก่าพบเจอเพื่อนเก่านะคะไปต่างประเทศนะคะจะมีคนไกลมาหาคนที่อยู่เมืองนอกมาหาท่านหรือไม่ท่านก็จะเดินทางไปต่างประเทศไปเที่ยวนะคะหรือบริษัทที่โดดเด่นวันจันทร์นะคะบริษัทพวกไกด์ทัวร์นักท่องเที่ยวล่ามอะไรเงี้ยถูกโฉลกสำหรับวันจันทร์ใครที่จะเรียนต่อในด้านสาขาการโรงแรมดีนะ ใครสมัครงานพวกการโรงแรมอะไรงี้ดีเลยรายได้ดีเงินดีด้วยนะคะพานักท่องเที่ยว entertain อะไรอย่างงี้ดีธุรกิจเกี่ยวกับไกด์ทัวร์การท่องเที่ยวแล้วก็ช่วงนี้คุณมีโอกาสไปงานบุญงานกุศลเกิดขึ้นด้วยสำหรับชาววันจันทร์อันนี้ก็เป็นสำหรับดวงคนเกิดวันจันทร์นะคะวันนี้ท่านใดนะ ที่สนใจนะ เพราะอาจารย์ก็รับดูฮวงจุ้ยด้วยนะคะ ดูฮวงจุ้ยด้วยเข้ายานสมาบัติแล้วก็รับนะคะดูฮวงจุ้ยแล้วก็ถ้าท่านใดเนี่ยติดต่อดูฮวงจุ้ยนะเดี๋ยว add ไลน์มานะคะหมอนีน่ารับตรวจดูฮวงจุ้ยได้ยานสมาบัตินะคะแล้วก็แค่ส่งรูปภาพนะคะบ้านที่ท่านอยู่อาศัยอย่างเงี้ยมานะอาจารย์ก็รับดูฮวงจุ้ยนะเดี๋ยว อาจารย์จะให้ใครที่จะสนใจนะคะอยากให้ FC มาเปิดดวงส่วนตัวกับหมอนีน่านะคะส่งรูปอาจารย์ไม่ได้ค่ะส่งไปในข้อความได้ไหมคะก็ถ้าส่งมา ตรงใต้คอมเมนต์นี้ได้ไหมคะ เหมือนพี่ท่านเมื่อกี้ นะคะส่งรูปมาตรงใต้คอมเมนต์ที่น้องดาด้าขึ้นเนี่ยนะคะ ส่งรูปมานะคะตรงใต้เนี่ย นะแล้วก็ให้บอกว่าวันขึ้น15ค่ำมาตรงกับวันอะไรนะ อาจารย์จะให้ตรง ถ้าทำถูกกติกาอาจารย์จะให้นะจะแจกไป นะคะเอาส่งมาทางไลน์เหรอน้องดาด้าก็เอามาวางไว้ตรงนี้ได้ไหมคะเผื่อคนอื่นเขาจะได้เห็นด้วยส่งใต้Facebook Live เหมือนที่เราพิมพ์ส่งได้ไหมคะ จะมีพี่ท่านหนึ่งที่ส่งได้นะ เนี่ยนะท่านใดเนี่ย ให้เนี่ยนะจะเปิดดวงส่วนตัวหรืออะไรนะให้สแกนอัน QR code ตรงนี้เลยนะคะ เนี่ย สแกน QR code ตรงนี้นะคะ ก็เปิดดวงส่วนตัว แล้วก็อาจารย์เนี่ย ก็รับ แต่งหน้าเสริมหงอเฮงรวยเงินล้านแล้วก็ รับเปิดดูฮวงจุ้ยด้วยนะคะพลังจิตอันไหนก็โอเคนะเดี๋ยวอาจารย์จะตัดเบรกนี้ไปสำหรับคนที่เกิดวัน เดี๋ยวใครที่เกิดวันพุธนะ วันอังคารนะเข้ามาดูนะคะเดี๋ยวเราตัดเบรกนี้ก่อนขอบคุณนะคะเดี๋ยวตัดสำหรับคนเกิดวันอังคารนะ